รางวัลของผมก็แต่เอ๊ะจนโตนะครับ เราก็จะอยู่กับพ่อกับแม่นะครับที่เรียกว่า วัยต่างกันนะครับ วัยต่างกันที่ อะไรหลาย ๆ อย่างโตมาไม่เหมือนกันเลยนะครับ แม่ก็ คนอุบลนะครับ พ่อก็คนกำแพงเพชร โตกันมาคนละแบบนะครับ ลูกโตในกรุงเทพนะครับ สภาพแวดล้อมอะไรหลาย ๆ อย่างก็แตกต่างกันไปนะครับ ก็มักจะมี สิ่งที่เอ๊ะ ในหลาย ๆ อย่างนะครับ กับพ่อกับแม่หรือว่ากับ สิ่งต่าง ๆ ที่เจอมาก็ตามนะครับ หลาย ๆ ครั้งครับที่เราทะเลาะกับพ่อแม่แล้ว จนวันหนึ่งนะครับ แม่เราก็ได้บอกว่า เราทะเลาะกันแล้วแม่ก็พูดกับผมว่า แม่ก็ไม่เคยเป็นแม่ใครเหมือนกัน ผมก็เลยบอกแม่เหมือนกันว่า ผมก็ไม่เคยเป็นลูกใครเหมือนกันครับ นะครับ ครับ แต่นี่คือสิ่งที่ทำให้ผมรู้ครับว่า ทุกวันนี้นะครับ เราต้องเอะกับทุก ๆ เรื่องเพื่อที่เราจะได้เรียนรู้แล้วก็ได้เข้าใจหรือบางอย่างที่เราเข้าใจอยู่แล้ว บางอย่างที่เรารู้อยู่แล้วนะครับ เราอาจจะยังไม่เข้าใจจนกว่าเราจะเจอมันนะครับ ผมก็ สนับสนุนให้ทุกคนเอต่อไปนะครับ ขอบคุณทาง TK Park นะครับที่มอบรางวัลนี้ให้ครับ